เมนูเอสเพรสโซ่เย็น ไซส์ สิบหก ออนซ์นะคะ เราจะสกัดน้ำกาแฟให้ได้ปริมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ กาแฟที่ใช้ก็จะเป็นกาแฟคั่วเข้มนะคะ ปริมาณ ยี่สิบ กรัม สกัดจากเครื่องชงเครื่องเล็กนะคะ หัวกรุ๊ปอยู่ที่ ห้าสิบแปด มิลค่ะ เติมนมผสมลงไปนะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตร ลูกค้าขอหวานน้อยนะคะ ทางร้านก็จะทำอยู่ที่ หนึ่งต่อหนึ่ง นมผสมก็คือนมข้นหวาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นจืด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วไซส์ สิบหก ออนซ์นะคะ ทางร้านจะใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดติดตามสูตรจากทางร้านไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆจากทางร้าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ